สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้แม่ยายจื้นมาฮอด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดละพี่น้อง มาหยังบัดติเออ คนเฮาบ่แม่นต่อหรือลักใหม่ต้องมีไปมีอยู่พี่น้อง หาอยู่หากิน หม่องใดเขาเจ้าเอื้อนข้อยก็ไปเบิดนั่นล่ะ ที่เป็นจังไดนั่นกับพี่น้องถ้าคอยติดตามชม ผลสรุปที่เป็นจังได เอาซะง่ายๆมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้อง ศิลปินผู้เพิ่น เคยโดดเด่นเทิงเวที สิเป็นผู้ใดนั่นพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าติดตาม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายจื้นแน่กดติดตามนำแน่ ช่วงนี้ก็คือว่านั่นล่ะอยากให้พี่น้องได้เห็น ศิลปินหลายๆคนเริ่มจาก สองคนที่แม่ยายจื้นมาหานี่ล่ะ แล้วก็สิมีผู้ต่อไป สิเป็นไอ้ไหมไทย สิเป็นลูกแพร หรือว่า อาจจะเป็นขมอดอีลบสองไม่ใช่แดงจังเสีย ยายจื้นก็สิ ให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิ่งอยู่ บ่เศร้าเพราะว่ายายจื้นนี่สิค้นหาตัวตกเดือนนี้มาแม่ยายจื้นอยู่บ่เป็นแล้ว เพราะว่าวังหนึ่งหันโว้ย พี่น้องเพิ่นก็ถามมาว่าไปจังไดอยู่จังไดบ่ได้เป็นแมวล่าบ่ได้ไปเฮ็ดแมวล่าติว่าซั่น เอาสิเป็นผู้ใดกันนั่นพี่น้องคอยท่าชมท่าติดตาม นี่ละจ้าแม่ยายจื้นก็มาแล้วก็มายืนอยู่หน้าบ้านหน้าซอง ตามสัญญาตามที่บอกกันไว้แม่นผู้ใดนั่นพี่น้องถ้าคอยชม อ่า มาแล้วพี่น้องมาแล้วแม่นผู้ใดพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว สิพาไปเบิ่ง
อุ้ย
ห้วย
เงี้ยอยู่ทางเงี้ยเลย
ไปจังไหนไปจังไหนบัดเนี่ย
โอ้ยไปซื้อกับข้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยไปซื้อกับข้าวว่าชูอยู่ชูกินครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ผู้ใดพี่น้องฮู้จักบ่นี่
หูจักบอ
รายงานตัวนี่
อ่าอบตไฟครับอบตไฟ
คือได้ยินข่าวว่ามีช่อง
ฮะ
มีช่อง
โอ้มีช่องอยู่แต่ว่าบ่ค่อยไปใส่บ่ไปใส่มาใส่ดอกเพื่อนบ่หลาย
ว่า ถามแน่ถามแน่ถามแน่ช่องอีหยังช่องอีหยัง
อ่าช่อง
ช่องหยังช่องหยัง
อ่าไฟท่อง
ไฟท่องหยัง
อ่าไฟท่องปฐมนี่ล่ะ
ไฟท่องปฐม
เออ
นี่ล่ะพี่น้องไม่ใช่จื่นมาหาย้อนว่าซอยกันกับศิลปิน <coughs> ผู้เคยโดดเด่นเทิงเวทีแล้วบาดนี้บ่ได้ไปยืนเทิงเวที
ครับ ครับตกอัพแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ฝากช่องให้เพิ่นได้ ฮู้จักแน่ให้เพิ่นติดตามแน่
ติดตามมาเตี้ย คนบ่ดังเนาะอัน
ฝากผ่านช่องยายจื้นนี่ละเอา
ฝากพานในเด้อเป็นอัน แฟนคลับยายจื้นก็เปิดเบิ้งแหน่ไฟท่องปฐมนี่ล่ะ
ฝากช่องน้ำแน่
เออฝากช่องน้ำแน่
อืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องยุ กดไลค์กดแชร์ให้แน่บ่ทันได้หลายดอกบ่ทันได้เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดเป็นบ่ทันได้เป็นคือเพิ่นน่ะนะ
เดี๋ยวนี้มีจักคนแล้ว
อย่างนี้มีจักคนบูมันมันมีสิมีบักสามบ่
สามแสนน่ะ
สามคน
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องตามสัญญาไม่ใช่จื่นไรสดมานำทางบอกว่า
ครับ
อ่าสิพาไปเบิ่งศิลปินผู้ที่เพิ่นเคยโดดเด่นทั้งเวทีพี่น้องให้ความสนใจแล้วก็พี่น้องเห็นมาเออแล้วบัดนี้จังได จังบ่มีการมีงานมันย้อนอีหยังแท้เฮาอยู่จังไดเออเอาได้หยังมากินละมื้อเนี่ย
เออไปจังไหนมาจังไหนที เอาได้ได้หลายอันหลายอย่างได้ป่ามาต้ม
เอาคือยินว่าเป็นเบาหวาน
ฮะ
เป็นเบาหวานอยู่บ่
บ่เด้
เอาคือซื้อหวานมา
เอาก็จังว่าจะต้องกิน
ซื้อหวานมามันก็สิได้พอทุเลา
อ่า เออพอทุเรา
เออเพราะว่าเฮาเบาอยู่แล้วเฮาต้องเพิ่มน้ำตาล
เออ เพิ่มเพิ่มน้ำตาลบ่บ่ให้มันขาด
อืม จ้ามื้อนี้มื้อนี้เมนูหยังก่อ
เพิ่น ต้มปลาพี่น้อง
มื้อนี้ต้มปลา
ต้มปลานิ่น
เพิ่นคั่วมาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นคั่วมาให้เรียบร้อย
ไผสิเป็นพ่อครัว
เอ้า กะเกากับเจ้าตัวใหญ่
ยายจืนอีกแล้วพี่น้องเอา
เอาบุญเอาบุญมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทางพี่ เออมาทางพี่แม่นไผเนาะ
สวัสดีครับเพิงตอดปวดเพิงตอดปวด
ผู้ใด เปิดหน้าให้เบิ่งจักหน่อยดู
อย่า
นานพี่น้องพ่อกันอีกแล้ว
พ่อกันอีกแล้วพ่อกันอีกแล้วฝากฝากดูแลยายจืดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
จ้าแล้วก็ฝากไปฮอดเอ่อไอ้เพิงตอดปวดน้ำคือกัน
ครับ
มีช่องบ่
นี่ครับ
อาฝากช่องให้เพิ่น
มันบอช่องนะผมจะเข้าไปบ้านช่องนี้มันเป็นช่องเขาไปบ้านพอดี ช่อง
บ่แม่น
ช่อง YouTube บ่
ช่อง YouTube แหม
โอ้ช่องเพิงขลามขลาม
เดี๋ยวนี้มีคนติดตามหลายประเทศแล้ว
เอ่อ คนติดตามนี่ ตอนนี้ก็มีลูกติดตามอยู่ผู้หนึ่ง
บ่ทั้งช่องแม่จ้าทั้งทั้งทั้งบ่ดีเลยบ่ดีแล้ว
ทั้งช่องบ่ ทั้งช่องวันเขาเบิ่งจักเชียเห็นบ่เป๊ะ
การมีช่องฝากช่องทางยายจืนนี่ล่ะเออช่องยายจืนช่องลำเพลิน
ครับ
Official ฝากผ่านไปนี่ล่ะพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
เพราะยังก่อนรับเที่ยว
ยายยายจืนลำเพลิน Official
ออฟ Official
Official
โอ้สร้างว่าเป็น
Offi Official
ออฟออฟ
ออกแถวว่างไว้พี่น้อง Official
เชื่อ <laughs> ฝาก
ได้ยังมากินกับมื้อนี่
อันมานี้
เอาขึ้นไปไล่ๆโอ้
นี่นี่ เสื้อเสื้อผ้า อันนี้พักพัก ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผมเน้นผัก
โอ
กับผักกินแล้วกะสิ
้ โอ้
ขันเจ้ากินกะสิด้วยสินั้นนี่สิปังผักปังปังปัง
ผักยัง ปังปังปัง
มะนาวก็มีพริกก็มี
บุ้ยเกือบคืนบ่พอพี่น้อง
หอมก็มี
อันนี้บักยังนี่
บักบักอื้อ ผักทอง
ไปเข้าครัว
ครับโอเคครับพอกันไหมพอกันไหมครับ
เออ ครับครับครับเข้าครัวพี่น้องเบิ้งว่ามื้อนี้อาหารการกินเป็นจังไดเมนูหยังเฮาจังติดตาม หลังจากได้กับข้าวกับปลามาแล้วพี่น้องวันนี้มาตุ่มมาหุ้มกันป๊าดฮะ
นี่มาฝาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เจ้า
ขอ
น้ำเต้าหู้
น้ำยังก่อน
น้ำปากจู
น้ำปลาจูคือว่าจัน
เต้าหู้
อยู่ร่วมกันเห็นกันจังไดหัวขวนกันจังไดพี่น้องจังสิละมันมีมุกอยู่ตลอดเวลาขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้า
โซโซเพนีพับ
ฮะ
โซเพนีพับ
อันนี้ไม่ใช่อันพวงเราขายอยู่ตลอด
เนี่ย
อืมผู้ใดกินเราเป็นกะลี
โอ
อื้ม
เนี่ย
ว่า
ผู้ใดกินเราเป็นกะลีเส้นเป็นปุ๊บกินปุ๊บกินปั๊บกินเป็นปั๊บไหม ต้องไง <laughs> อันนี้ไม่ยังนี่
น้ำฟักทอง
อันนี้น้ำฟักทอง
อันเพื่อสุขภาพบ่แม่นหรอกบ่แม่นเพื่อสุขภาพหรอก
อืม เอ้าได้ยินข่าวว่าบ่บ่บ่กินข้าวแลงน้ำหมู
ครับบ่กินครับ
บ่กินข้าวแลงกินแต่เช้ากับเที่ยง
ข้าวเที่ยงหนักเช้าเบาเที่ยง
อืม หนักเช้าเบาเที่ยง
แรงเย็นถ้าเย็นผมก็จะกินพวกนี้
อืมอันนี้ก็กินได้บ่พวกไล่ๆนี่
อันโอ้ยบ่แม่นเสียพระ นี่ต้มอื้อกินยามมื้อแลงกั้บน้ำน้ำ
โอ นั่นจังสั่นตัว
ครับ
เรางุ้มไปอยู่นี่อาหารเช้าเพื่ออาหารเที่ยงนี่
บ่อาหารเที่ยงครับ
โอ
หันเจียงหันเจียง้
พี่น้องอาหารเที่ยงเดี๋ยวนี้พี่น้องเฮามากินก่อนแล้ว
ไม่ยังไม่ยังไงกิน
เอา หมดแล้วนั่น
เอ้ย
อืมบ่เป็นหยังพี่น้องเออของเก่าเฮาก็ปล่อยไปเราเฮ็ดของใหม่สู่กิน
มาหลายสมัย ม่วงก็มีพี่น้อง
บ่ปานไหนเลยบางบางบางใบนี่เลย
บักม่วงบุ้ย อืม
ผมนี่ละกิน
ดีอกดีใจพี่น้องตามคำมั่นสัญญาไม่ใช่จืดไรสวนมานำทางบอกว่าจะมาพบกับศิลปินผู้เคยโดดเด่นบนเวทีแล้วเดี๋ยวนี้ไปยังไงมายังไง
เดี๋ยวนี้คือตก
น้องคน น้องคนที่บอกให้ฟัง
ว่า
ย่างไกลไกลบ่ได้
ไปยังอ่ะ
อับ ตกอับ
ลงเหมือนไล่อึดอยากพี่น้อง ลงไล่อึดอยากดูสั่งมั่งไปไหนก็ไม่ได้
สู้ไหมพี่น้องสู้ไปสู้กันไป
เออ เออ
สักมือหนึ่งเขาต้องผ่าน
แมน
แต่ว่าที่ผ่านแบบใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันบ่ได้อยู่ที่ไปตลอดปีหรอก
ครับชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปอย่างที่เกิดมันก็ต้องเกิด
แมน ซ้ำกันกับเพิ่นว่านั่นล่ะคนเฮาบ่มีบ่แม่นต่อหรือรักใหม่ต้องมีไปมีอยู่เนาะ
ว่าง แม่นครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ก็อยู่ทางเสรภูมิเดี๋ยวไม่จะให้แม่ล่ะพูดกันก็ได้ฟัง ข่อยสิมีโอกาสได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวฮอดเฮียนฮอดซ่านว่าจังไดยินดีต้อนรับบ่
โอ้ยเชิญนะครับเชิญเลย
จ้าเออ
ผมผมสิดีพินจูฟัง
เออประมาณ ประมาณบ่เกินวันศุกร์เนาะ
ครับ
วันศุกร์เพราะว่าก็มาทำธุระทั้งพี่แล้วก็สิกลับไปกับมันแต่ว่าไม่จืนสิไปหาไอ้ไหมไทย
โอ
อ่าสิ้ไปหาอ่าพี่น้องทางขอนแก่นอีกบ่สิเป็น พ่อใหญ่ใหญ่หน่างาน
โอ้
แล้วก็พ่อใหญ่แท็กซี่แล้วก็อีพ่อซุปเปอร์เงา สิไปค้น
ไปหาครูบาอาจารย์
ตามสัญญาพี่น้องยายจืนเคยว่าว่าสิให้พี่น้องได้เห็นศิลปินในช่วงโควิดนี่เพิ่นอยู่จังไหนกินจังไหนเอา คลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนจังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอีหยังนั่นพี่น้อง
รอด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 
ค่อย เออท่าท่าท่าแล้วก็เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แท็กซี่กดมากระลง
แล้วก็ มากระโลงมากระดิ่งน้ำอืมแล้วก็
ครับนี่กดหัวที่ไข่พร้อม
สิเห็นความเคลื่อนไหว อยู่ซุมือ
ครับ
บ่ถิ่มบ่ปะบ่ลาบ่ไล่ศิลปินนักแสดง
เพิ่นถามว่า เพิ่นถามว่ามันอบตอีดีบ่
เออเออนั่นล่ะ
หลังคาก็เป็นสั้น
เออแตะกอนคือเป็นผมแดงๆหัวฟูๆ
อันเปลี่ยนเปลี่ยนลูก
เป็นลูก
เป็นรับ
เป็นรับ
<laughs>
รับบ่ได้รับบ่ได้ พอไหมครับ
เออจ้าหวัดดีจ้า